ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรนะครับ ครับผม ครับล็อกเก็ตค่อนข้างที่จะสวยครับผม แต่ไม่รู้ที่มาออกที่ไหนนะครับผม ครับ ผมเจอผมก็เลยลองเช่าเก็บไว้ครับลองดูครับ ครับด้านหลังเนี่ยครับผม จะมีตราราชรถด้วยนะครับผม แต่ไม่รู้เห็นไหม เดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับเนี่ยตราราชรถ ครับด้านหลังจะต้องกรมหลวงแต่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับล็อกเก็ตน่าจะเป็นการเขียนด้วยสี ครับเขียนด้วยสีครับผม นี่ครับผม นะครับ สวยมากนะครับผม ครับนี่ก็เป็นการเขียนด้วยสีอันนี้หลังเงินครับผม นี่หลังเงิน อันนี้เป็นเงินนะครับผมด้านหลังออก2519นะครับผม ครับ ครับแต่สวยครับค่อนข้างที่จะสวย แต่อยากนำเสนอองค์นี้มากครับ สวยมากครับผม แต่ไม่รู้ออกที่ไหนครับผม แต่ค่อนข้างที่จะสวย ใครเจอแบบนี้เก่าๆนี่เก็บได้นะครับสันนิษฐานว่าน่าจะพ.ศ. 2530 ลงไปครับผมน่าจะเป็น อาจจะเป็น 2,500 หลักสิบอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็เก่านะครับผม ดูจากเจ้าของเก่าเลี่ยมทองไว้ครับผมเนี่ยครับ นี่ครับถอดจากกรอบทองมา สวยครับผม นี่ผมเช่ามาแค่700เองนะครับผม แต่ผมชอบผมเลยเช่าเก็บไว้ ครับ ล็อกเก็ตเป็นการเขียนด้วยสีนะครับผมไม่ใช่ว่าล็อกเก็ตสั่งปั๊มนะครับผม นี่ครับสวยมาก